กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะราคาประหยัดนะคะ ถูกๆแบบนี้มองหาไปใช้กันอยู่จัดไปไม่ผิดหวังนะคะ ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถมีเล่มเอกสารครบพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยนะคะ เป็นรถบ้านเอกสารเล่มบุคคล ผู้ขายยังรับประกันการโอนให้อีกด้วยนะคะ เป็นรถ MAZDA BT ห้าสิบ ตัวสูงค่ะ หล่อๆเลยนะคะ เครื่อง สองจุดห้า แคปเปิดได้ เครื่องยนต์แห้งๆ สภาพดีไม่มีรั่วซึม แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ ได ไดสตาร์ทเปลี่ยนใหม่ รถตัวถังเดิมๆนะคะ เดิมจากโรงงานค่ะทุกท่านตัวถังนะคะ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าแคปเปิดได้รถอยู่กรุงเทพค่ะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถูกๆคุ้มๆ สนใจนัดดูรถทดลองขับหรือสอบถามเพิ่มเติมติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพราะแอดเพียงแนะนำให้ชมไม่ใช่ผู้ขายค่ะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ